สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ พบกับเราช่องสีดอค้ำค่ะ วันนี้พ่อควานและคุณลุงนะคะ ก็ยังลงมือต่อนะคะ วันนี้บรรยากาศตกทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แต่พ่อควานก็เร่งทำให้ลูกชายนะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋า กลัวบ้าน อยากให้มีลูกบ้านให้ลูกชายหลบแดดหลบฝนเร็วๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนเฉอะแฉะมากเลยนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะ เราต้องเอาเหล็กมาเชื่อมใต้หลังคาบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ ลูกชายของเราได้อยู่บ้านอยู่เร็วๆนะแม่ควานก็ จะเอาอ้อยไปให้สีดอภูพานนะคะสิบมัดวันนี้นะคะ แล้วก็เอา กะละมังใส่อาหาร ไปให้พายลีโอ แล้วก็ พายไทยๆนะคะ ให้ ควานช้างน้องทองอินพาไปนะคะ เพราะว่าพ่อควานไม่ว่างเนาะ ต้องเชื่อมนะคะ ต้องเร่งงานนะคะ เพราะว่า อยากทำบ้านให้น้องเสร็จเร็วๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ ไปทอดเทียนพรรษาถวายสังฆทานนะคะ ไปทั้งสองเชือกเลยนะคะ ทั้งทองอินแล้วก็ภูแล้วก็สีดอค้ำนะคะ เพราะกะว่าจะไปวันนี้แต่บรรยากาศฝนตกแล้วพ่อควานก็รีบเร่งงานนะคะ เร่งเร่งเชื่อมพ่อควานเขาเรียกเชื่อมอะไรคะตัวเนี้ย รัดคอนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่รับน้ำหนักใช่ไหมคะ แมนพ่อควานบอกว่าแมน <laughs> สามช่างเลยนะคะ ทั้งพ่อควานอันนี้พ่อควานของเรานะคะ อันนี้เป็นทีมอีกทีมงานอีกสองท่านนะคะทีมทีมงานยังก่อเรียกยีราชนะ
เรียกว่าหมาน
เรียกว่า
เรียกว่าหมาน
นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องเอามา
ทีมงานทีมงานกันทุกวัน
พ่อพ่อควานบอกว่าทีมทีมงานเถียงกันทุกวันนะคะ ทีมงานเถียงกันทุกวันนะคะ นี่นะคะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าเราก็ต้องไปเป็นสะพานบุญให้กับ ยายสมบูรณ์ยายสมพรนะคุณตาประหลัดที่บ้านศาลานะคะเพราะว่าท่านได้เลิกตั้งเสาเอกเสาโทพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยเร่งตั้งแต่เช้าเลยนะยังไม่ได้พักนะคะ พักแค่ทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องเชื่อมรัดคอทั้งหมด สี่ตัวใช่ไหมคะพ่อควาน รัดคอไหม สี่ตัวเป็นตัวที่รับน้ำหนักนะคะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศก็ไม่เป็นใจเลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวแม่ควานก็จะเอาอ้อยไปให้ภูพานสิบมัดนะคะ แล้วก็เอากระมังไปให้ พายไทยๆกับพายลีโอนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะ ก็เลยให้แม่แม่แม่มาชมบรรยากาศของพ่อควานเนาะ ฝากแม่แม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสีดอคำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้เราด้วยนะคะ แม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ